หากคุณกำลังมองหา LOCKER เอาไปตั้งเป็นตู้รับฝากของที่สามารถตรวจเช็คสิ่งของภายในได้สะดวกสบาย เราขอแนะนำนี่เลยตู้ล็อกเกอร์หน้าบานติดกระจกรุ่น LKG-012 และ LKG-018 มาพร้อมกับขนาดหน้ากว้าง เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดเก้า เซนติเมตร แข็งแรงทนทานเพราะวัสดุทำจากเหล็ก เอส พี ซี ซี หนา ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร เคลือบด้วยฟอสเฟตช่วยในการยึดเกาะของเนื้อสีและป้องกันความชื้นที่อาจทำให้เกิดสนิม บานพับอยู่ด้านนอกเพิ่มความแข็งแรงและใช้งานได้ยาวนาน ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นเพราะมีรูระบายอากาศ หน้าบานติดกระจกใสทำให้มองเห็นสิ่งของภายในได้ไม่มีลืมแน่นอน ปลอดภัยแน่นอนเพราะระบบการล็อกมีถึงสองรูปแบบทั้งใช้แม่กุญแจและกุญแจแยกของแต่ละช่อง ช่องกว้างกระเป๋าทั้งใบก็ยังใส่ได้ มีสองสีให้เลือกทั้งสีครีมและสีเทาสลับ ถ้าต้องการล็อกเกอร์ที่คุณภาพถูกใจต้อง SURE ไงโดนใจแน่นอน มั่นใจคุณภาพ มั่นใจ SURE